ตัดหมอกที่อัปเกรดความสว่างให้คุณใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่ประดับรถเฉยๆ มีที่ไหนดูคลิปนี้เลยกับตัดหมอก GPNE สวัสดีครับผมนี่เลยมากับตัดหมอกรุ่นใหม่ของ GPNE Thailand ครับกับรุ่น AF9 และรุ่น AF10 นะครับตัวนี้เป็นตัดหมอกเวอร์ชั่นอัปเกรดยังไงนะฮะหลายท่านอาจจะมองด้านนี้แล้วยังไม่รู้แต่ถ้าผมพลิกแบบนี้ปั๊บ นี่ฮะสังเกตอะไรไหมครับช่วงท้ายหรือตูดของเขาเนี่ยจะสั้นลงครับขนาดตัวเขานะครับรวมหน้าเลนตรงนี้นะฮะแค่นี้เองไม่ถึง 1 คืบนิ้วแค่นี้นะฮะตัวนี้นะครับออกแบบและอัปเกรดมาเพื่อแก้ไขและตอบโจทย์กับรถบางรุ่นที่มีช่วงหม้อน้ำพักน้ำเนี่ยยื่นออกมาด้านหน้าชนกับช่องตัดหมอกเมื่อเราอัปเกรดตัดหมอกเดิมออกใส่ตัดหมอกใหม่เข้าไปเนี่ยบริเวณท้ายครับของตัดหมอกจะไปชนกับตัว body ของรถตัวแพลตฟอร์มรถนะฮะซึ่งตัวนี้เราออกแบบมาให้สั้นลงนะฮะพอสั้นลงเนี่ย fitment ของตัวตัดหมอกเนี่ยนะเมื่อเข้าไปในช่องเนี่ยจะพอดีตัวตูดจะไม่ไปชนกับตัว body ของรถหรือตัวถังพักน้ำเลยและถามว่าตัวขนาดสั้นลงเนี่ยสเปคจะต่ำลงด้วยหรือเปล่าไม่ต่ำเลยฮะจัดเต็มครับตัวนี้ยังมาด้วยกำลังไฟต่ำที่ 45 วัตต์และไฟสูงเนี่ย 55 วัตต์เลยนะฮะแล้ว 2 ตัวนี้นะครับแตกต่างกันยังไงนะฮะ AF9 กับ AF10 ครับหน้าตาเขาจะเหมือนกันละไม้คล้ายคลึงกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะตูดสั้นทั้งคู่แต่ที่แตกต่างเลยนะครับเขาจะมากันด้วยรูปแบบของตัว cup reflector สะท้อนแสง AF9 ครับจะมาด้วย Single Cup และ AF10 ครับจะมาแบบ Dual Cup แบบคู่เลย Single Cup กับ Dual Cup เนี่ยจะแตกต่างกันเรื่อง pattern แสงซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเป็น Single Cup แสงครับจะพุ่งตรงเข้มตรงพุ่งตรงทะยานตรงเลยเข้มปัดเลยแต่ด้านข้างอาจจะไม่ได้เข้มเท่าตัวตรงกลางแต่พอเป็น Dual Cup นะครับการกระจายแสงออกด้านข้างจะดีกว่าตัว Single Cup ซึ่งจะทำให้แสงเนี่ยกว้าง 3-4 เลนเนี่ยสบายเลยกับระยะแสง pattern แสงของเขานะครับก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้านะครับว่าชอบแบบแสงพุ่งตรงกลางคมๆหรือจะแสงแบบเกลี่ยทั่วถนนชัดเจนครอบคลุมทั่วเลนอย่างนี้นะฮะก็อยู่ที่การเลือกใช้เลยและเรื่องของ signature ของ GPNE ยังคงไม่เปลี่ยนครับ Plug and Play ตรงรุ่นนะฮะตัดหมอกทั่วไปเนี่ยอาจจะเห็นในเรื่องของการต้องตัดต่อสายไฟเนาะแต่ GPNE ครับไม่ต้องครับเสียบปลั๊กเข้าเดิมใช้งานได้เลยนี่ปลั๊กเขาจะตรงรุ่นนะฮะก็คือหลายท่านกังวลว่าการมาเปลี่ยนตัดหมอกเนี่ยจะเป็นการ modify หรือเปล่านะฮะจะเป็นการตัดแต่งหรือเปล่าไม่ใช่นะคือการถอดของเดิมออกแล้วเสียบปลั๊กของใหม่เข้าไปแล้วตัวช่องเนี้ยจะเข้ากับตัว fitment ของตัวตัดหมอกพอดีเป๊ะขนาด 3 นิ้วอย่างนี้เลยนะครับผมแถมได้ท้ายสั้นด้วยนะฮะทำให้ไม่ติดกับตัว body ของรถนะฮะและพูดถึงระบบความปลอดภัยหรือระบบป้องกันของตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะป้องกันน้ำป้องกันฝุ่น IP68 ซึ่งหมายถึงอะไรหมายถึงว่าตัวนี้นะเป็นแบบ dry case คือเคสแบบปิดหมดเลยจะไม่ทำให้น้ำและฝุ่นเนี่ยเข้าไปทำให้ตัวตัดหมอกเนี่ยมีปัญหาหรือพังในระยะยาวนะไม่เกิดขึ้นแน่นอนรับรองใช้งานยาวๆเพราะเขารับประกันถึง 1 2 3 3 ปีเต็ม 3 ปีเต็มเลยตัวนี้นะครับเรื่องเป็นรุ่นอัปเกรดอัปเกรดแล้วต้องอัปเกรดประกันด้วยใช้งานยาวๆ 3 ปีไร้กังวลนะครับและเรามีสินค้าพร้อมที่ไทยนะหลายคนกังวลว่าเวลา สินค้ามีปัญหาต้องไปถึงที่ไหนไม่ต้องครับ สินค้า Thailand นะฮะใช้งานได้สบาย ศูนย์บริการเราทั่วไทยอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่า GPNE เนี่ยมีแทบทุกจังหวัดเลย ใครสนใจอัปเกรดตัดหมอกนะครับกับตัว AF9 และ AF10 นะครับ Single Cup กับ Dual Cup นะครับเลือกตามการใช้งานมันดูแสงจริงได้หน้าร้านตัวแทนจำหน่าย GPNE ได้เลย ชอบแบบไหนไปแบบนั้น แต่การันตีความสว่างคุ้มค่าประหยัดใช้งานได้จริง GPNE ตอบโจทย์ครับผม